สวัสดีครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วจะเป็นยังไงถ้าผมนั้นทำการเล่นโหมดบันเทิง Double Ultimate และผมได้เล่นลิงแต่ไม่รู้พระเจ้าอวยพระเจ้ามอบประทานหรืออะไรสักอย่าง ในตอนที่ผมเล่นลิงนั้นเขาได้มอบ ulti คีร่าให้กับผม ซึ่งความชิบหายก็จึงบังเกิดถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรอติดตามครับไปดูกันเลย ulti มอทอนใส่ผมแล้วก็โดนผมฆ่าไป อ่าเคียวแรกนะ นั่นผมได้ทำการเห็นว่ามันมี คนกำลังฆ่าเพื่อนผมผมต้องการฆ่ามันช่วย ulti ไปอุ้มตาย หลังจากนั้นผมก็ไปเก็บเลือดหลังป้อมใช่ไหมเออใช่แล้วก็ไปฟาร์มคลิปต่อ ทีนี้ก็มีไฟกันเกิดขึ้นซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกูฟาร์มอยู่ เป็นคลิปย้อนหลัง เสียงดังไปเปล่าวะ อันนี้เป็นคลิปจาก เหมือนจะเป็นตัวละครฝั่งตรงข้ามน่าจะมาจากคีร่านะ บอกเลยว่า คีร่านี่โดนหนักมาก ยืนนิ่งๆเฉยเลย อ๋ออ๋อคีร่ามันค้างเอง มึงล้างช้าไปแล้วพวก มาหลอดก็ทำการล่อมาให้นะ
Double kill.
อุ้มอุ้มอุ้มเรียบร้อย คีล่ามา แต่ผมต้องการสวน
Onslaught.
จังหวะนี้ใครๆคิดว่าผมน่าจะตายนะ เนี่ยนะดูเลือดดิ แต่ผลสรุปก็คือไม่ตาย ไม่ตาย มาหลอดฟาดสวย รอด ทั้งเกมนี้ผมตายไปเพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นครั้งเดียวส่วนคิวจำไม่ได้ เราดูต่อไป เมื่อไหร่จะเพิ่มระบบย้อนหลังมาไว้จะได้อธิบายได้ ไอ้กูก็จำไม่ได้ซะด้วยก็ต้องมานั่ง ต้องมานั่งทำถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ ดูไปเรื่อยแล้วกันคลิปย้อนหลังอาจจะบังปิดไปก่อน นี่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  โอ้โห แล้วก็ได้รับคำชมจากเพื่อนไป
Dragon has been defeated.
ไอ้คีล่าทำเหี้ยมัน คีล่าเขาค้างนี่เอง ผมไม่ลื่นมาก คีล่าทำการเดินเดินมานะจากตรงกลางเขากำลังจะเดินไปบนนะซึ่งภาพมันเป็นอย่างนี้กล้องก็น่าจะเห็นเหมือนกันซึ่งไม่รู้เสียงดังเกินไปหรือเปล่ากูลืมเบาเสียงไงเฮ้ยเบาไม่ได้ คือผมได้ทำการเดินมาว่าจะมาเอา buff ฟ้าแต่นั้นเห็นคีล่าพอดีก็เลยเอาคีล่าแม่ง ก็เลยมาตีก๊อต กดตีมาแล้วกดตีมาแล้วคีล่าเกิดแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
Team tower has
อาจารย์คีล่าก็ตายโดนมันหลัดปาดไป
ultimate.
เกิดว่าทลายตายหาไปละ สกอร์ฟังผมก็คือแบบ สกอร์มาจากผมทั้งหมดเลยดูดิ
A blue team tower has been destroyed.
ดาติคีล่ามาไม่มีครั้งไหนที่ผมไม่เคยกดยกเว้นตอนตาย ไหลมาแล้วเทลยืนนิ่งแล้วจังหวะนี้ฮึบปุ๊บปั๊บ โดนไถไปหนึ่งทีนะเรียบร้อยนี่ ตายโอโล่นี่ยืนงงกูกำลังจะมาช่วยไอ้เหี้ยไม่จำเป็นละก็เลยกดส่งนี้ให้ ขอบคุณที่มาช่วย
Dragon and Slayer have evolved.
แล้วก็เก็บเลือดหลังป้อมไปเพราะว่าใส่รูนดูดเลือดไม่ค่อยเยอะมากครับผมใส่รูนทอง แต่ถ้าอยากรู้ว่าผมออกของยังไงอะไรยังไงนะ
Team tower has been destroyed.
ผมคงจะอัดคลิปให้ไม่ได้อะน่าจะมากสุดได้แค่ย้อนหลัง ก็ขออภัยด้วยนะแล้วผมก็ได้กดอติมาเพื่อมาไล่คิวเดอร์ ซึ่งรอดหรือเปล่าก็จำไม่ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บใช่เขารอด มารอดมึงปาดทำเหี้ยอะไรล้างช้าไปแล้วพวก เลือดกลับมาเต็ม อติคีล่ามาทีไรผมกดทุกทีเลย นี่ล่องหนด้านหลังเข้าหลังเข้าหลังเออเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับรอดตายนะ คีล่ามันเหมือนจะบั๊กอะโอ้โห ที่เกียจอธิบายนะ
A blue team tower has been destroyed.
ทำการตีรีเลือดไป แล้วก็ได้มาเอา Dark นะ solo Dark Slayer คือมี skill มีคนกำลังจะมาช่วยนะที่หลังไม่ต้องกันเลยยกนิ้วให้ <laughs> มันกันเนี่ยมานั่งดูเฉยนะตอนเล่นคือแบบโอ้โหช้ามาก ตอนอัดคลิปรู้สึกว่าไวมากเลยดูเพลินจัด เข้ามานับเจอปุ๊บปั๊บเรียบร้อยตาย บอกเลยว่าลิงทำเกมดีมากอ่าที่วิ่งเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะตรงวิ่งเห็นไหมตรงเท้าลิง ครับเพื่อนกูเหรอ ปึ๊บปั๊บเอาเข้าไหมอืมเรียบร้อย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเทลอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเทลมันไปไหนก็เลยก็แค่นี้นี่แล้วก็ได้รับคำชมจากเพื่อนไปตรงนี้ triple kill สูงสุด triple kill เสียดายตอนนี้ ผมก็ได้มาตีมังกร เรียบร้อยโดนฟาดทันที
A blue team tower has been destroyed.
ผมพยายามล่อมังกรให้มันมาดูตรงนี้ มันจะได้การตี ไฟเต็มช่างมันกูไม่สนกูจะอัดคลิป เสียงเกมน่าจะดังเกินไปอ่ะโห กลัวจะกลัวคนดูจะแบบ โอ้เสียงโคตรดังแสบหู เทลมาเทลมาเทลเทลตายเรียบร้อย จี จี พวกเทล แล้วก็เก็บเรื่องหลังป้อมไป แล้วก็ไปฟาร์มต่อ สกอร์ผมตอนนี้นะครับ อือแล้วก็มาตีฟ้าต่อ ผมไม่ค่อยเติมอยู่แล้วไงไม่ไม่ค่อยเข้าไปเติมสักเท่าไหร่ ดาวตีเคียร่ามานี่คือกดแล้วก็เติมบ่อยมาก นะครับจังหวะนี้ลิงดักนะลิงดักนะจะเอาจะเอาครับเรียบร้อยหนีไปกูได้ <laughs> กูได้นาคอส <laughs> จะเอาแรดแต่แรดดันหนีไปกูได้นาคอสแทน ติดไม้ติดมือ นะครับจังหวะนี้มีไฟเลนล่างนะลิงกำลังตีป้อมอยู่ มีไฟอยู่เลนล่างจังหวะนี้เรียบร้อยทีนี้ก็ได้นั้นลิงก็มาครับลิงมาลิงมาเรียบร้อยครับตาย อ้อมหลังอ้อมหลัง ร้อยรอดไป ผมผมทำการกะจะให้เขากด ของเดสตายืนดูเลยนะเรียบร้อยตาย โอ้โหดูหมัดแรงนะสิแรงชิบหาย ตายรอบนี้ตายตายแต่แค่แล้ว เดี๋ยวแล้วกูหิวแล้วกูหิวแล้ว จังหวะนี้ล่องหนมาครับเป็นนาคอสอยู่นาคอสไม่รอดนะเรียบร้อยเรียบร้อยกูโดนแรดไอ้ตาย ตัดไปตอนที่ผมเกิดใหม่เลย นี่นี่นี่กู ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยคุยไอ้ไม่ไม่น่าเลยกูเมื่อกี้ผมตายปุ๊บเพื่อนล่วงเป็นมะม่วงเลยอ่ะคือเพื่อนผมล่วงเป็นมะม่วงเลยอ่ะ กูตายปุ๊บเพื่อนกูล่วงเป็นมะม่วงเลยเมื่อไหร่จะ เอาระบบไอ้นั่นมาว่าย้อนหลังเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย กูขี้เกียจทำรอบสองเนี่ยเอ้ย มาลิงเกิดแล้วลิงเกิดแล้วเรียบร้อย กีล่ามันบักอะดูดิ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
บักจัด นี่จังหวะนี้ผมต้องการเห็นและเห็นนาคออยู่เลนบนนะ
Red team tower
เห็นว่ามึงเป็นตัวอันตรายกำลังดันป้อมมาผมก็ทำการมาเคลียร์ทำหน้าที่เป็น assassin ที่ดี แล้วก็เราจะไปเติมไอเนี่ยไปเอา dark แต่ว่า creep มาก็เลยเอา creep ไป
สู้ๆนะ
ตุรตีมา เห็นกิลเดอร์กิลเดอร์เปิดตากูทุบกิลเดอร์ตายเลย
A red team tower has been destroyed.
แต่มันทำการเช็คพุ่มนะกูจำไม่ได้กูเช็คหรือเปล่า และจังหวะนี้อาคอก็ได้พิมพ์มานะครับว่าเป็นอะไรกับผม เป็นอะไรกับผม ทำไมเอาแต่ผมอะไรเงี้ยผมก็เลยตอบไปว่าไม่มี ผมต้องการเห็นคีล่าในพุ่มไม้นะผมก็เลยเข้าไปแม่งเลยเมื่อกี้ สายตาผมดีมากบอกว่า ผมพิมพ์ไปแล้วบอกว่าไม่มี แล้วเขาทำการตอบกลับมาว่าเชื่อก็ได้ <laughs> เชื่อว่ะไอ้เหี้ย
Bloodbath.
เหี้ย เกเดอร์มาปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปั๊บ นะปะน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 ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหนทำเท่มันกูเหี้ย
Infinite Slayer has been defeated.
แหมเหี้ย ทำเท่สัส จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับไม่ต้องกลับหรอกหิวเลือดได้ ดูดิผมตายครั้งเดียวเองหิวโคตรเยอะ
Dominating.
ตาย
Onslaught.
จังหวะนี้นะครับจะรอไว้ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ ฮึบนี่ไงรายต่อไปมึงนั่นแหละเรียบร้อย
Triple kill.
มึงไม่น่ากดแข่งเลยที่เรา แต่ผมในการเปิดไมค์ว่ามะม่วงมาแล้วจ้า จบไปในสิบสองนาที ไวไหมล่ะมึง โอ้โหเกริ่นมันตั้งคลิปแม่งเอ้ย เสียดายช็อตที่กูกะจะมาภูมิใจนำเสนอนำเหนือเนี่ยแม่งเอ้ยกูดันลืม โอ้พืชกูลวกเป็นมะม่วงเลยช็อตนั้นโอ้โห แม่งเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทุกคนดูคงไม่ต้องการอ่ะ สลับสลับท้ายคลิปคนที่ขออะไรมานะ ซึ่ง ได้ได้ได้จำได้ว่าย้อนอะไรนะย้อนย้อนป่าแท้งใช่ไหม ย้อนป่าแท้ง เวลากูเหลือเหลือเออเวลากูเหลือเหลือ ก็คือเป็นอย่างนี้ มึงจะมีชิ้นนี้ สองชิ้นนี้ เป็น damage หลัก แต่น่าโดนซีซีเยอะ เอา ปรับไปชิ้นนี้ ยังพอจ่าย damage ได้อยู่บ้าง อ่ะ นี่ เป็นไง เหตุผลที่เหตุผลที่ผมใช้อันนี้เป็นเพราะว่าเอาไว้ skill สองย้อนจะได้แรง เพราะว่าแบบ ย้อนมันเข้าป่าแล้วมันมันรวยกับพลังแฝงนี้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าเวลาเวลาผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ คือกู lag ไม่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 ใช่ lag คือแม่งไฟล์เต็มไอชิบหาย เพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ จุ๊บมั่ว